ก็มีหวังแบบนี้อะไรแบบนี้เรา
ครับ
เนี่ยดูปกจริงเนอะ วันนั้นผมดูไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็เลยอาจจะพลาดพลาดตัวเลขไปนิดนึง
อ๋อ
แต่ขอให้เก้ามาเต็มที่อ่ะเลขเก้าเก้าพฤษภา
ครับ
ถ้าเขาไม่มาตรงก็ต้องเป็นเลขหกก็อยู่ประมาณนี้เนาะเบื้องต้น นะครับ
งวดนี้ผม
ดูชัดเลยว่า เจดี
อ๋อมันมีวัดพระแก้วเหรอ
เป็นวัด
ใช่ไหมวัดพระแก้ว
ไม่รู้วัดอะไรไม่รู้นี่มองไม่ชัด
หลังคานี้ผมคุ้น
เพราะมันเป็นเงา มีเจดีเจดีสาม
ครับ
เจดีสอง สองหรือสามแต่ว่าจะเป็นยอดยอดสาม และส่วนมากอันนี้มันจะเป็นยอดปราสาทหรือยอดเจดีนี่มองชัด มองชัดไม่ชัดถ้าเป็นเจดีย์นี่ชัดเจนอันนี้เป็นยอดแบบนี้ส่วนมากตามผมเคยเจอเนาะ พูดให้ฟังก่อนเนอะ ถ้าสามยอดแบบนี้ส่วนมาก เราจะตีเป็นเจดีย์ เจดีย์ ทีนี้ตามสามยอดตามที่ผมเคยเห็นเนี่ย ถ้าเราจะพลาดก็พลาดเพราะจุดนี้ถ้าวิจารณ์ปกนะ
ประสบการณ์
จำจำได้ว่า เจดีย์ส่วนมากจะเป็นรูปเจ็ดสาม
อืม
เจ็ดสามเพราะมีสามยอด
ใช่
เจดีย์ก็นามเจ็ดเจ็ดมาคือเราให้เจ็ดเก้าอยู่หรือเราจะเอาสามไปใส่แทนสี่หรือเปล่าแบบนี้
แหลมๆครับ
เก้าเจ็ดสามหกเจ็ดสามมันเป็นทางทางเลขอยู่ นะมันลักษณะนี้นะที่ผมจำได้ว่าเจดีย์แล้วพระโคเก้า
ครับ
หรือเก้าเขาจะดึงลงล่างหรือเปล่าแบบนี้ เรานั่งคิดเจ็ดเก้าล่างเจ็ดเก้าห้าเก้า เก้าเก้าลงล่างแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้เรานั่งคิด
ผมชอบผมชอบเบิ้ลมากเลย
นะครับประมาณนี้เบื้องต้นเนาะ จำได้ว่าเลข เลขตัวนี้ที่เขาออกส่วนมากจะหกเจ็ดสามหกสามเจ็ดอะไรอยู่ในกลุ่มสามตัวนี้หมุนไปหมุนมาถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะผมจะจำได้ว่าครั้งสุดท้ายผม ที่จำได้คือมันออกเจ็ดสามแล้ว ปีไหนไม่รู้หวยจะออกหกเจ็ดสาม ประมาณนี้
อืม
ถ้ารูปภาพแบบนี้ผมจำได้ประมาณนี้ พระโคพระเก้าเนี่ยจะเป็นเลขล่างหรือเปล่าไม่รู้ นะครับอันนี้คือความจำเก่านะที่ดูปกปั๊บมาดูชัดๆเลยจำได้เลย จำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ผมมองอะหวยออกหกเจ็ดสาม ไม่รู้วันนี้จะเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าเจดีมีสามอันมันต้องมีเลขสามด้วยเราวันนั้นเราไปเขียนเลขสอง
ได้ลงไหมในอาจารย์แม่
นะตัวนี้ไม่ได้
ได้ลงไว้ไหม
มันก็น่าจะเป็นสองแต่ถ้าถ้าดูตามรูปมันน่าจะเป็นสาม
ครับ
สามสามเจ็ดนี่เป็นไปได้เจ็ดสามเป็นไปได้ สามกับเจ็ดกับเก้านี่รู้สึกว่าจะชูโรงอยู่ ถ้าเก้ากลับหัวก็อยู่ประมาณนี้เบื้องต้นเราผมสันนิษฐานไปก่อนเนอะ นี่เรามาดูรายละเอียดชัดๆคือน่าจะมี เป็นถาดเนาะโอ้เป็นถาด ถาดมีสองถาดแล้วก็ตีใส่ศูนย์ก็โอเคแล้ว แล้วก็จะมี ถาดใส่อะไรมั่งเป็น เป็นเหมือนขันเหมือนชามอะไรนี่ประมาณสัก ฝั่งนี้สามหรือเปล่า ฝั่งนั้นสามหรือฝั่งละสามหรือเปล่า นี่เห็นไหมตัวเลขมันเริ่มออกมาแล้ววันนั้นเราดูเลขไม่ชัดรูปไม่ชัดก็เลย จะผิดพลาดหรือเปล่าอาจารย์แม่วันนี้ แต่เราก็เดาในทางไปทางบันไดเหมือนกัน นะครับ นะครับ เพียงว่าแต่เขาจะจบยังไง นี่เราพูดวันแรกก็ไปเที่ยวเมืองนอกแล้วตรงๆเลยเป๊ะ
อืม
แล้วก็พูดดูสี่เจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าแต่เขาไปออก อยู่เมืองนอกคนสองเจ็ดเก้า เป็นกลุ่มเป็นขั้นบันไดใช่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ถ้า เรา เราต้องคาดเดากลุ่มไว้ด้วยว่า เขาน่าจะเป็นกลุ่มประมาณนี้เพราะตอนแรกเราไล่บันไดนี้ เรามองไม่ออกว่าเขาจะเป็นตัวไหนทีนี้เราต้องคาดเดากลุ่มเหมือนกัน การคาดเดากลุ่มมีผลในการคำนวณบันได นะครับนี่ศึกษาไปเรื่อยๆจ้ะ ซึ่งในแปลปกเราจะขาดหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คก่อน
อืม
น่าจะขาดผมเพิ่งมาดูปกชัด
ปกจริง
โอ้มันขาดไปตัวเนี่ย
อันนี้ปกจริงเนาะวันนั้นเราไม่ได้ดู
ทีนี้ เราวัดกันมันมีตัวแทนกันอยู่เนอะ กรณีสองหลักแสนงวดนี้เขาจะดื้อสองหรือเปล่า ถ้าสมมติไม่ดื้อสองเราก็ต้องเอาสามแทนนะผมพูดให้ฟังแบบนี้มันมีเหตุผลอยู่เพราะวันนั้นผมดูปกไม่ชัด
ครับ เออวันวันนั้นเราไม่ได้ดูปกไม่มีลุงยังไม่ได้แกะอ่ะดูปกจริงหน่อยสิมันเป็นยังไง
เออวันนั้นดูปกไม่ชัด วันนั้นเราดูปกไม่ชัดก็เลย
ครับ
มีปัญหาสักหน่อยผมมาดูโอ้ยตายตายผมก็ลืมเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเดี๋ยวจะขอดูปกเลย เดี๋ยวนะ
ปกจริงของเราฮะหยิบตัวไหนแม่นตัวนั้นนะ
โอ้จะเอาตัวไหนดีล่ะเดี๋ยวจะดูปกก่อน ดูชัดเลยว่า เจดี
อ๋อมันมีวัดพระแก้วเหรอ
เป็นวัด
ใช่ไหมวัดพระแก้ว
ไม่รู้วัดอะไรไม่รู้นี่มองไม่ชัด
หลังคานี้ผมคุ้น
เพราะมันเป็นเงา มีเจดีเจดีสาม
ๆครับ
เจดีสอง สองหรือสามแต่ว่าจะเป็นยอดยอดสาม และส่วนมากอันนี้มันจะเป็นยอดปราสาทหรือยอดเจดีย์นี่มองชัด มองชัดไม่ชัดถ้าเป็นเจดีย์นี่ชัดเจนอันนี้เป็นยอดแบบนี้ส่วนมากตามผมเคยเจอเนาะ พูดให้ฟังก่อนเนอะ ถ้าสามยอดแบบนี้ส่วนมาก เราจะตีเป็นเจดีย์ เจดีย์ ทีนี้ตามสามยอดตามที่ผมเคยเห็นเนี่ย ถ้าเราจะพลาดก็พลาดเพราะจุดนี้ถ้าวิจารณ์ปกนะ
ประสบการณ์
จำจำได้ว่า เจดีย์ส่วนมากจะเป็นรูปเจ็ดสาม
อืม
เจ็ดสามเพราะมีสามยอด
ใช่
เจดีย์ก็นามเจ็ดเจ็ดมาคือเราให้เจ็ดเก้าอยู่หรือเราจะเอาสามไปใส่แทนสี่หรือเปล่าแบบนี้
แหลม ครับ
เก้าเจ็ดสามหกเจ็ดสามมันเป็นทางทางเลขอยู่ นะมันลักษณะนี้นะที่ผมจำได้ว่าเจดีย์แล้วพระโคเก้า
ครับ
หรือเก้าเขาจะดึงลงล่างหรือเปล่าแบบนี้ เรานั่งคิดเจ็ดเก้าล่างเจ็ดเก้าห้าเก้า เก้าเก้าลงล่างแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้เรานั่งคิด
ชอบนะผมชอบเบิ้ลมากเลยนะ
นะครับประมาณนี้เบื้องต้นเนาะ จำได้ว่าเลข เลขตัวนี้ที่เขาออกส่วนมากจะหกเจ็ดสามหกสามเจ็ดอะไรอยู่ในกลุ่มสามตัวนี้หมุนไปหมุนมาถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะผมจะจำได้ว่าครั้งสุดท้ายผม ที่จำได้คือมันออกเจ็ดสามแล้ว ปีไหนไม่รู้หวยจะออกหกเจ็ดสาม ประมาณนี้
อืม
ถ้ารูปภาพแบบนี้ผมจำได้ประมาณนี้ พระโคพระเก้าเนี่ยจะเป็นเลขล่างหรือเปล่าไม่รู้ นะครับอันนี้คือความจำเก่านะที่ดูปกปั๊บมาดูชัดๆเลยจำได้เลย จำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ผมมองอะหวยออกหกเจ็ดสาม ไม่รู้วันนี้จะเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าเจดีมีสามอันมันต้องมีเลขสามด้วยเราวันนั้นเราไปเขียนเลขสอง
ได้ลงไหมในอาจารย์แม่
นะ
ได้ลงไว้ไหม
ไม่ได้